บายเลยมื้อนี้นะครับ อันที่มาถามนะครับ หลังจากที่พาไปเอาโชคไปเอาตัวเลขอยู่ในกลางป่าช้า เป็นจั่งใดน้อ มีความฝันหรือจั่งใดครับผม มีความฝันดีบ่
อันนี้มาก็บ่ได้ฝันเลย มาฝัน ฝันอยู่คืนที่แรก
โอ้ ฝันแต่มื้อคืนที่เอาตัวเลข ที่เอาแป้งขี้เถ้าไปเฮ็ดแหม
เออ
ฝันมื้อนั้นเลยติ
เออ ฝันในมื้อนั้นละ บัดแป้งขูออกก็ฮู้ว่าหน้าเสี่ยว
โอ้ ในหั่นน่ะ
เออ มันเสี่ยวกัน
เป็นเสี่ยวกัน
บ่ได้ถามมาเลขในน้ำมันในความฝันอีก บ่ได้ถามมัน
เดี๋ยวผมถามความฝันก่อน อยู่ในความฝันนั่นคือว่าเอาแป้งหรือเอาขี้เถ้าไปลูบอยู่หม่องโพนบ่
เออ
อยู่หม่องไอ้ต้นไม้ต้นข่อยน่ะ
ต้นข่อยนั่น
มาที่นี่แป้งขูออก เห็นเป็น
มันเป็นรูป หน้าเสี่ยว
เป็นรูปหน้า เออ เป็นรูปหน้าคน เป็นหน้าเสี่ยว
แต่ว่ามื้อนั้น
หมู่เสี่ยวกันนั่น
ไลฟ์สดมันน่ะ คนก็เห็นว่าเห็นเป็นหน้าคนเด้
แม่น
เห็นเป็นหน้าคน
เขาก็ว่าเห็นเป็นหน้าคนคือกัน
อัน
มันที่เฒ่า
เสี่ยว เสี่ยวนี่หมายถึงว่าคนตายไปแล้วตินี่
ตายไปแล้ว
โอ้
นึกว่าเสี่ยวเป็นผี
ก็เป็นผี ตัวตายแล้วไหม
ตายไปแล้วนั่นน่ะ หมู่นั่นน่ะ
หมู่น่ะ เพิ่นมาว่าจั่งใดครับ
ตกกลางคืนมาฝัน
ตกกลางคืนมาฝัน ว่าได้ไปหาเสี่ยว ไปว่ามานั่งหน้าขาวออกหลอกอยู่ บ้านในบัดที่เฒ่าขูออก ก็เป็นหน้าหมู่เดียวกันนะ โอ้ จั่งใดล่ะ เอ้ย อยู่จั่งใดกินจั่งใด ซั่นดอก สวัสดี ซั่นดอก เมื่อก็นั่งกัน เพิ่นยกมือไหว้สวัสดีทุกคนแล้วว่า
มื้อนั้นตัวเลขพ่อใหญ่เห็นอยู่ตัวใดเหรอ
ที่เห็นมื้อนั้น
928 หรือตัวใด อยู่ในไอ้
จำได้บ่พ่อใหญ่
ยังว่ามันจำบ่ได้
หรือไอ้หยังฮะ 261 หรืออีหยังนี่แหละ อันเลขธูปต่างหากกับ
เลขธูปต่างหากที่พ่อใหญ่เห็นอีกต่างหากเด้
โอ้ อัน 96
96
96
อันเห็นอยู่ในไอ้ต้นไม้น่ะ
เออ เห็น 96 มันเห็น 96 นั่นตัว
เห็น 96 เห็น 96 อยู่หม่องต้นไม้
เออ เห็น 96
ฝันเห็นเสี่ยว
เสี่ยวนี่เพิ่นตายไปแล้วเนาะ
ตายไปแล้ว
แต่ก่อนนี่ก็เป็นเสี่ยวกัน ตอนเป็นคนนี่เป็นเสี่ยวกันบัดเถาะ บัดนี้ตายไปแล้วนี่ มื้อนั้นไปขอเลข บัดเอาขี้เถ้า อันขี้เถ้าเนาะไปลูบเนาะมื้อนั้นเนาะ ไม่ใช่ว่าขี้เถ้าขูออกเราเห็นเป็น ยังบ่ฮู้ว่าอีหยัง ว่าเป็นหน้าผู้ใด แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาเข้าฝัน
เขาว่าหน้าเสี่ยวกัน ขี่รถไปหาว่าสิลัดไปบ้านบางนึงน่ะ ไปบ่ถืก ก็เลยมาถามบางนี่ บัดแม่นเฮือนเสี่ยวทีนี้
เฮียนเสี่ยว
มันไปซี้ว่าพู้น บ้านมันอยู่คุ้มพุ้น เพิ่นว่าซั่น
แต่ว่าเห็นเลขนี่เท่าใด
เพิ่นบอกเลขตัวใดล่ะ จำได้บ่ ในความฝันนั่นน่ะ จำได้บ่ใหญ่ อันเสี่ยวบอกตัวเลขจำได้บ่
จำได้อยู่แล้วนี่
จำได้บ่
จำได้อยู่
อ๋อ จำได้อยู่ติ
เออ
เอา เดี๋ยวผมสิเขียนเด้อนี่เด้อ
เออ เอาเขียน
เอาพี่น้องรอครับ รอเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง นะครับ ว่าตัวใดกันเนี่ย ฮะ
864
864
เออ กับ 44 16
อ๋อ เพิ่นบอกว่าจะได้แล้ววะ ที่เพิ่นบอกมานั่น เพิ่นบอกว่าจั่งใดก็ 864
เออ ลองซื้อเบิ่ง 864 นั่น กับ 44 กับ 16
เสี่ยวบอก
เออ เสี่ยวบอกหั่น
เสี่ยวบอกอ่ะ
เออ
เอา เขียน เขียน เฮาเขียน เขียนนำเราบอก
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
ครับ
เอาเขียน
มาสอดฮอดทางนี้ก่อน
เอานี่
เอาทางนี้กลับหลังไป
เขียนแล้วพี่น้อง เขียนได้ตามนี้เนาะ
พ่อใหญ่ต๋องนะครับ ฝันเห็นเสี่ยว ผีเสี่ยว บอกตัวเลขหลังจากที่ไปขออยู่โพนต้นข่อย
แม่น
ไปเข้าฝันมื้อหลังอีกนะครับ เพิ่นบอกว่า 864 เด้อ ไปซื้อเอา แม่นบ่ตา
เออ
แล้วก็ 16 กับ 44
16 กับ 44
มีซ้ำนี่บ่
สักหนึ่งตัวนี้ลงมาใส่นี่เป็น 11 ซั่น
โอ้
เป็นโต
อันไหนก็
สักหนึ่ง
เราว่าเอาหนึ่งมาใส่
สักหนึ่ง
เออ มาใส่หนึ่ง
มาใส่หนึ่งอันนี้เป็น 11
เออ
ก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งติไงก็ซั่น
เออ เออ ซื้อหาไป ซื้อเลข หวยใต้ดิน
อันนี้
บ่แม่นลอตเตอรี่อันนี้
อันนี้เสี่ยวบอก
เพิ่ม 11 11 ติ
เออ เพิ่ม
เพิ่ม 11
เอา มักเบิ้ลรถซั่นงวดนี้
เอ้า คือมี 44 แล้วก็มี 11 อีก
อ้าว มันมีอยู่
เอา พี่น้อง
พ่อใหญ่ต๋อง
เบิ่งเด้อ
อยู่ในฝันมันมีได้อยู่อันต่อ
อ๋อ
864 สามตัวเนาะ แล้วก็มี 16 แล้วก็ 44 แล้วเราบอกว่า เอาหนึ่งมาใส่อัน เอาหนึ่งมาใส่นี่นำนี่
ตัวใต้
ตัวใต้
ตัวใต้ มันก็สิเป็น 11
ก็แสดงว่า
เป็น 11
สองตัวมีเพิ่มเป็น 11 อีกตัวหนึ่ง ชุดหนึ่ง
เออ
เอา
ชุดหนึ่ง
เอาซั่นก็ 864 16 44 แล้วก็ 11
นั่นละ ลองซื้อหาเบิ่ง หามีโชคมีลาภ
ครับ
ยังฝันได้นี่ละ
เอา ฝันได้ ฝันว่าเสี่ยวมาบอก แต่ว่าเสี่ยวนี่ตายแล้วเด้
ตายแล้ว
เสี่ยวอยู่โพนต้นข่อยมื้อนั่นน่ะเนาะ
อยู่โพนต้นข่อยที่ว่าไปเฮ็ดพิธีแล้ว ตอนแลงเรามาฝัน เราว่านี่ บัดนี้ อันที่อยู่โพนต้นข่อยน่ะ ที่เห็นเป็นรูปหน้า เป็นเสี่ยวเรา เสี่ยวที่ตายไปแล้ว เข้าใจคำเว้าเราแล้วล่ะ
อายุหลายบ่ นี่ เสี่ยวเนี่ยอายุส่ำกันบ่
ซ้ำๆกันนั่นล่ะ
พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
80 ปี
80 พอดีน่ะ
พ่อใหญ่อายุ 80 80
80
รุ่นบอกวัดบอกเบี้ยว
80
ขึ้น80นี่
พ่อใหญ่ตองนี่อายุ 80 จะขึ้นจะเข้า80บ่หรือจังได
เขา80ขึ้น80นี่
ขึ้น80ตอนนี้79อยู่บ่ ตอนนี้79อยู่
เดือน5นี่ก็80ซะแล้วเดือนหลวง
เดือนหน้าเดือนหน้าครบ80
80นี่ตัว
เสี่ยวตายแต่โดนแล้วติไงเสี่ยวตายแต่โดนยัง
แต่ว่าตายแต่พศเท่าใดแล้ว
จำบ่ได้แล้ว ตายแต่โดนแล้วเนาะ
หมู่ที่เขาตายนี่
ก็สิเอามาปราสาทนี่ สำพอ
หมู่เขามาเผาเมื่อกี้น้ำมันนี่แหละ
ครับ
เอาบ่แม่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ไปขอเพิ่นมื้อนั้นก็
เนาะ
บ่ได้กล่าวบ่ได้ลาเพิ่นบ่เพิ่นไปเข้าฝันไปขอเลขเพิ่นมื้อนั้น
ว่าในความฝันก็ว่าสิขอกันอยู่ดี มันเอาไปมาลืมบัดนี้
ครับสำหรับตัวเลขก็ตามนั้นเนาะครับเนาะพ่อใหญ่ตองก็ให้แล้วนะครับบอกแล้วว่าฝันนะครับก็ตามนั้นตามที่ได้นำเสนอไปนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วจังค่อยนำไปเนาะครับเนาะไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับว่าตัวเลขของพ่อใหญ่ตองนี่ถ้ามักถ้าชอบนะครับก็เอาไปนะครับเนาะ <laughs> เราก็
เอากี่เท่าไปท่าหน้าเจ้า
โอ้เอากี่เท่าไปท้ายหน้าเจ้า
เอากี่เท่าท่ากันเลยมันก็บ่ปาก
ก็บ่ปาก
คันมันปาก
ปัดมาเข้าฝันปัดมาเข้าฝันตอนกลางคืนโอ้เนาะจะท้าหน้ากันเชี่ยวก็บ่ว่าเอาเนาะครับเนาะตัวเลขก็ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขของพ่อใหญ่ตองในงวดวันที่1เมษายน2565นะครับมักแล้วชอบแล้วยังค่อยนำไปเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งแล้วบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับตัวเลขสิถูกสิผิดบ่ว่ากันนะครับเพราะว่าทางพ่อใหญ่ตองก็เป็นแนวทางทางช่องก็นำเสนอให้นะครับครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมนะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา 399 บาทนะครับผม เพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผม ตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับ ตะขอทำด้ามมาจากเชือกประกำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ